สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของว่านมงคลว่านอภิมหามงคลนะคะก็มีสรรพคุณมีฤทธิคุณแตกต่างกันออกไปตามชนิดของว่านนะคะวันนี้มารู้จักที่เห็นอยู่นี้ เรียกว่าว่านมหานิยมนะคะก็จะมีฤทธิ์ในทางเมตตามหานิยมเมตตาค้าขายใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตาเป็นความเชื่อที่สืบต่อมาจากโบราณนะคะก็นิยมปลูกโดยทั่วไปห้างร้านนะคะผู้ที่เปิดกิจการมีร้านค้าร้านขายก็นิยมปลูกหน้าร้านหน้าบ้านเพื่อเรียกลูกค้านะคะมาอุดหนุนไม่ขาดสายเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์เป็นความเชื่อสืบต่อกันมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับในเรื่องว่านชนิดนี้ก็มีความสวยงามนะคะใบสีเขียวเข้มขอบใบ ริ้วขอบใบพริ้วขอบใบหยักนะคะก็จะ มีขอบสีขาวถึงขาวอมเหลือง มีลักษณะเด่นเฉพาะตัวสำหรับว่านมหานิยมนี้นะคะ ก็จัดอยู่ในประเภทไม้ล้มลุกอายุหลายปีลำต้นอยู่ใต้ดินเป็นเง่ากลมๆอวบน้ำส่วนใบนะคะใบก็จะรูปใบหอกนะคะตัวนี้ก็ปลายใบเรียวแหลมดอกจะออกเป็นช่อดอกช่อดอกออกที่ปลายยอดดอกสีขาว การเจริญเติบโตจะเจริญเติบโตดีในช่วงฤดูฝนจะพักตัวในช่วงฤดูแล้งชอบดินร่วนนะคะดินร่วนระบายน้ำได้ดีมีอินทรีย์วัตถุ และ ให้มีธาตุอาหารด้วยนะคะแสงแดดก็จะชอบแสงแดดรำไรนะคะไม่ชอบแดดจัดถ้าอยู่แดดจัดก็จะทำให้ใบไหม้ใบเล็กลงไม่สวยนะคะขยายพันธุ์โดยการแยกกอแยกเง่า ในทางโบราณนะคะก็จะเชื่อว่าหากกินหัวของว่านนี้เข้าไปก็จะช่วยในเรื่องของคงกระพันชาตรีนะคะก็ในด้านของเสน่ห์ก็จะมีผู้ที่เมตตา ร้านค้าร้านขายทั่วไปก็นิยมปลูกเรียกลูกค้าสำหรับว่านมหานิยมนะคะเอาละค่ะคลิปนี้นะคะก็คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ในเรื่องของว่านนะคะว่านมงคลก็คงจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่านจะเป็นในเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนะคะนานาพันไม้byนิตยาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ